ครับ พี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาชมเขื่อนขุนด่านปราการชลในวันที่มีพายุพัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทย ในช่วงเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบรรยากาศตอนเช้าบริเวณสันเขื่อนอากาศดี เย็นสบายมีหมอกปกคลุมบริเวณสันเขื่อนจำนวนมาก ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนนั้นจากที่ผมคาดคะเนดูน่าจะมีปริมาณประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน โดยปัจจุบันเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานได้มีการพร่องระบายน้ำออกจากเขื่อนเป็นจำนวนมาก วันนี้ผมมีความตั้งใจที่จะมาวิ่งขึ้นลงสันเขื่อน ตามรอยโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยระยะทางจำนวน เก้าจุดเก้าเก้า กิโลเมตร สภาพจะเป็นยังไงขอให้พี่ๆน้องๆติดตามรับชมได้เลยนะครับ ตอนนี้เจอทางลงเขาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะชันนิดหน่อย ระวังลื่นเพราะว่า ฝนมันตก ฝั่งนี้แวะดูวิว หมอกซึ่ง ช่วงเวลานี้ก็ยังมีอยู่ ขายอะไรครับยาย
ขาขายผักกูดค่ะ
ผักกูดเหรอ
ผักกูดหน่อไม้ดองค่ะ
กับหน่อไม้ดองเหรอ
ค่ะ
อ๋อ กำลังตั้งกำลังตั้งแผง
ค่ะ
เดี๋ยววนลงมาจากเขื่อนก่อน
ค่ะนี่ผักกูดงามงามค่ะ
อ่ะไหน เก็บมาจากไหนครับจากสวนหรือว่า
อ่าจากสวนไอ้นั่นไอ้ปลูกป่ากล้วย
อ๋อ เออก็คือปลูกป่ากล้วยแล้วก็ปลูกอันนี้แซมใช่ไหมครับ
ค่ะปลูกอันนี้แซมค่ะ
อืม อ่าอันนี้ขายกำเท่าไหร่ครับ
กำละยี่สิบค่ะ
กำละยี่สิบอ๋อละเออเดี๋ยวผมลงมาจากสันเขื่อนก่อน
ค่ะ
นะวางวางไว้ก่อนมีมีแค่ผักกูดกับ
ค่ะ ไอ้หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดอง
ค่ะ
เออ
หน่อไม้ต้มมันหมดแล้ว
หน่อไม้ต้มหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อก็คือนี่หน่อไม้ดองโหลเท่าไหร่ครับหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองอันนั้นโหลละห้าสิบบาท
อ๋อโหลละห้าสิบอืม อันนี้ผักกูดสดๆเลย
นี่โหลละร้อยค่ะผัก
อันนี้โหลละร้อย
ยายดองใส่น้ำซาวข้าวนะคะ
เหรอ
สูตรโบราณเขา
อ๋อสูตรโบราณด้วย
ค่ะ อ่อนนิ่มรับรองได้
โอเค
เมื่อวานนี้ขาประจำเขามาซื้อเขา
เออ เหรอ อ๋ออร่อย
เขามาเขาบอกว่าอร่อยยายเขาให้มาซื้ออีกเอาหลายๆขวดนะยายนะเขาว่าอย่างนั้น
อ่า
ยายเขาให้มาซื้อยายเขาสั่ง
ยายนี่คนนครนายกนี่เหรอ
อ่ายายเองเนี่ยคนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษได้เหรอ
ค่ะ
อ๋อแต่ว่ามามา
อยู่ติดอำเภอขุนหาญเลย
อืมอืมขุนหาญศรีสะเกษ
ค่ะ แต่มาปักหลักที่นี่ตั้งแต่ลูกคนโตเขาแบเบาะอยู่ เดี๋ยวนี้ตาเขาก็เสียแล้ว ยายก็หากินคนเดียว
อ๋อก็เลยอยู่เป็นคนอ่านครนายกไปเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้
ค่ะ
อ๋ออ้าวโอเคขอบคุณคุณยายมากเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ผมลงมาจากสันเขื่อนเดี๋ยวผมมาซื้อ
อย่าลืมนะคะ ค่ะค่ะอุดหนุนยายหน่อยค่ะ
นะครับ ได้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 ครับเออคุณยายชื่ออะไรครับ
อ่า ป้องหงสาค่ะ
ป้องหงสา
ค่ะ
ป้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ
เส้นทาง วิ่งขุนด่านมาราธอน ที่เคยเจอมาแล้ว ย้อนกลับมาอีกครั้ง บริเวณนี้ก็คือทางขึ้นสันเนิน มันจะมีทางเลี้ยวลัด ขึ้นบน สันอ่างอีกทีหนึ่ง ด้านขวามือนะครับ ฝั่งโน้น ดูความชันของเขา ส่วนข้างหน้าถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอ ศาลเจ้าพ่อประหลัดจ่างนะครับ นี่ครับด้านขวามือ จะเป็นทาง รูทวิ่งของ สนามขุนด่านมาราธอน พี่ๆน้องๆหลายคนคงจำได้ดีนะครับ สำหรับท่านที่มาวิ่งขุนด่านมาราธอนประจำ ทุกระยะ นะครับคงเจอแนวนี้ครับ นู้นเลยครับอ้อมขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอ้นะครับชันมาก ครับ อันนี้ เราก็จะ เริ่ม ขึ้นทางขึ้น เขื่อนขุนด่าน จะชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความชันจะชันขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใกล้ถึงตรงสันอ่างยิ่งชัน มากมากอ่ามากกว่าเดิม ตอนนี้เหนื่อยครับ พูดพูดถ้าไม่เป็นคำละเหนื่อยมาก วิ่งมา ทั้งเดินทั้งวิ่ง ได้ จะแปดโลละ ทีนี้ เดินชมวิวก่อน จำจำได้เลยครับ เนินนี้ ลุงเนาอภิวาท นักวิ่งปอดเหล็ก อายุ อาจะแปดสิบแล้วตอนนี้ นะครับ ก็ วิ่งสไลด์ลงมาเลย ยังกับจรวดเลยก็คือเนินนี้แหละครับขุนด่านมาราธอนเมื่อหกปีที่แล้ว หกเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้น การวิ่งก็เริ่มมาบูม แรกๆยุคเริ่มบูมนะครับ ลุงเนาเนี่ยเป็นนักวิ่งขาแรง ลงเนินนี่แกทิ้ง เพื่อนๆสมาชิกลูกๆหลานๆ หายไปลงไปข้างล่างไปเลยนะครับนู้นเลยครับ เฮ้ย ดู เฮ้ย โอ้ย เออ เอา มี เจ้าถิ่น สามตัว ทักทาย จะเห่าไหม มีเสียงน้ำไหลจอกๆเสียงนก เสียงสัตว์ป่า เต็มไปหมดนะครับ เสียงน้ำก็คือจะไหลจาก เขา ลงมานะครับ ลงมาในร่องน้ำ แล้วก็ไหลทะลุออกไป สู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีท่อระบายน้ำ แยกออกไปสู่ลำรางข้างล่าง สาธุหลวงพ่อประหลัดจาง นี่ครับผมก็ได้มาแวะ สักการะ ขอพรกับ หลวงพ่อประหลัดจางแล้วนะครับตอน ขาลงนะครับตอนนั้นยังไม่เหนื่อยมาก ครับ อันนี้ครับ ศาลเจ้าพ่อประหลัดจาง ซึ่ง ก็จะมีสิ่งของที่ ประชาชน ที่มาเคารพสักการะก็เอามาบูชา ช้างม้าวัวควายเสือ มีครบเซตครับ เรียงแถวเป็น อัฒจันทร์เลยนะครับ นี่ครับ หมอกยังมีเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา เท่าไหร่ละ แปดนาฬิกาสามสิบสองนาที ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ครับโอ้โห เออเมื่อเช้า มาถึงหกโมงเช้าที่สันเขื่อนเมื่อคืนฝนตก หมอกที่สันเขื่อน มองไม่เห็นเลย มีนักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจ ทั้งเอาโดรนทั้งเอากล้องมาเซลฟี่กันอุตลุด อ่าก็ ทะเลหมอกที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ทางเจ้าหน้าที่เขาเน้นว่า ถ้ามันมีช่วงที่ฝนตกเนี่ย ตอนเช้ามาเนี่ยอากาศจะดี ให้มาถึง สันเขื่อน หกโมงเช้านะครับ ก็จะมีด่านตรวจโควิดอยู่ข้างล่างนะครับปล่อยให้นักให้ให้นักท่องเที่ยว ขึ้นมา ท่องเที่ยวบนสันได้สันสันเขื่อนได้นะครับ อ่าก็มีเรือ อ่าเจ้าหน้าที่เขาพาไป ชมเขาช่องลม นะครับตอนนี้น้ำในสันเขื่อนค่อนข้างเยอะ เออ ก็มีการปล่อยน้ำออกจากสันเขื่อน อ่ะชมธรรมชาติกันต่อ ครับพี่น้องเหนื่อยโอ้ยจะชันไปไหน โอ้ ดู โอ้ย ดูนะครับโค้ง เอ้ยนี่เอา โอ้ยไม่มีแรงวิ่ง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย อ่า อ่า ดูนะครับ อันนี้มอไซค์บิดขึ้นเนินมาแล้ว อ๋อ ครับ ร่มรื่นมากเงียบสงบร่มรื่น ก็มีคนวิ่งอยู่นะครับตอนเช้า ทั้งจักรยานทั้งวิ่ง เฮ้ยมีก้อนหินขวางทางน้ำ ที่มันกลิ้งลงมานะครับ เออก็ยังมีรถตามหลังผมมาอยู่เนี่ย สงสัยนักท่องเที่ยวเริ่ม จะขึ้นมาสันเขื่อนละ โอ้ ครับ โอ้ย เหนื่อยครับ แต่ก็มีความสุข ได้ มา เจอบรรยากาศ ที่ สดชื่นทำให้เราสดชื่น ไปชาร์จแบตได้นะครับ นี่นะครับ ผมขึ้นมาจากข้างล่างนู้น นะครับ โอ้ย โอ้ตรงนี้วิวดี นู่น เดี๋ยวให้ดู อ้าว นู่นนะครับ หมอก ยังล้นเต็มอยู่บนนู่น ในหุบ เมื่อเช้าบริเวณนี้ ขึ้นมาบนสันเขื่อนเต็มหมดเลย เออเย็นแล้วก็ อันนี้มากครับ ทั้งเย็นทั้งสดชื่น อันนี้นะครับ เนินปราบเซียนของขุนด่านตรงนี้แหละครับ สามสี่เนินนี้นะครับ โอ้ยความชันเขา ไม่ธรรมดาแน่นอน เคยจัดหนักมาแล้วสนามนี้ เคยทำนิวพีบีมาก่อนไปบางแสนนะครับ ระยะมาราธอน สี่ชั่วโมงสิบสี่ เริ่มต้นของการวางแผนการซ้อม ก็สนามนี้เลยครับ จำได้สนามนี้ ตอนวิ่ง วิ่งขึ้นเขาก่อนนะครับ วิ่งจากหน้าเขื่อนแล้ววิ่งขึ้นเขาตรงทางลัดที่ผมชี้ให้ดู ที่ผ่านมา แล้วค่อยลงตรงนี้ครับไปวิ่งสันเขื่อน ลงครับ เออ เส้นทางนี้นี่แหละ มากับพี่ยุทธ ครับ เครื่องติดตรงนี้แหละครับ ตรงทางลงนี่แหละครับ ไหลลงเครื่องติด เพจห้า จุดสอง ห้าจุดหนึ่ง โอ้ สนุก แต่เหนื่อย อ้าว อันนี้ มีน้ำตกเล็กๆนะครับไหลเลียนลงมาจากบนยอดเขาข้างบนนู้น โอ้ย นะครับพี่ๆน้องๆ สมาชิกท่านใดสนใจ นะครับ วันหยุดพักผ่อนแค่วันเดียวนะครับ ก็มาได้ครับไม่ต้องพัก เราก็ อาจจะ เดินทางโดย รถยนต์มาแต่เช้ามืด ตรงดิ่งมาที่สันเขื่อนเลยครับ มาเอาบรรยากาศหกโมงเช้าอย่าให้เกินหกโมงเช้านะครับ เพราะว่าข้างบนอากาศลมค่อนข้างแรง หมอกที่มันคลุมอยู่ ประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่งมันจะละลายหายไปเลย นะครับ อ่า โอเค ยังเหลืออีกเนินหนึ่ง นะครับ โอ้